ญาตนะฮะกล่าวต้อนรับนะครับทั้งพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับของทุกๆคนนะครับที่มาร่วมงานกันที่นี่นะฮะในงานแถลงข่าวของ Kiss Me รักหมดใจนายแกล้งจุ๊บ
ล้นใจนายแกล้งจุ๊บ
วันนี้ก็ตื่นเต้นแทนนะทั้งเจ้าภาพนะฮะแล้วก็นักแสดงก็มารวมตัวกันตั้งแต่เช้าๆแล้วล่ะแล้วก็เมื่อกี้นะครับเมื่อตอนสายๆเนี่ยผมกับต๊อดเนี่ยได้ออกมาตรงนี้แล้วก็เห็นมีแฟนๆมาตั้ง
ค่ะ ค่ะ
มาจับจองพื้นที่กันรอบๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนาตาทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่นี่มีอะไรบ้างพี่ต๊อ
โอ้โหก็มีหลายอย่างเลยค่ะพี่พุทธแต่ว่าเนี่ยจะบอกว่าจะฟินจิกหมอนกันขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวสักครู่เราจะได้พบพูดคุยกับนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับทุกท่านแน่นอนค่ะ
ครับ แน่นอนนะครับก็จะมีทั้งคุณบอยอรรถพลณบางช้างจาก
อ่า
True Vision นะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราถึงโปรเจกต์นี้นะครับรวมถึงพี่อนันดาเอเวอริงแฮมด้วยเป็นตัวแทนจากบริษัท Halo Productions นะครับแล้วก็จะมีไฮไลท์ของเหล่าบรรดานักแสดงอย่างแน่นอนในตอนท้ายนะครับ
ค่ะ รวมไปถึงสำหรับเราแฟนคลับทั้งหลายที่มาในงานนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยค่ะแต่จะไม่บอกตอนนี้จะไม่บอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรยังไม่มีใครรู้ค่ะ
เขายังไม่รู้กันใช่ไหมว่ามันคืออะไร แต่ว่ามีการให้เขียนชื่อเอาไว้แล้วนะใส่ในโหลใช่ไหมเราจะมีการจับฉลากกันนะครับก็ต้องติดตามจนจบแล้วกัน
ใช่ ค่ะ ก็อยู่จนจบงานนะคะแล้วก็จะได้รู้กันค่ะและสำหรับแฟนคลับคนไหนที่ถ่ายรูปในงานนะคะก็อย่าลืมแฮชแท็กค่ะ
ครับผม ครับ
แฮชแท็ก hello underscore entertainment แฮชแท็ก hello production แฮชแท็ก kiss me underscore thailand แฮชแท็ก true vision original และสุดท้าย แฮชแท็ก true vision ด้วยค่ะ
ใช่แล้วอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะฮะเอาละมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวรอเก้าอี้ตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะขออนุญาตนะครับมาร่วมกันเชิญชวนมาร่วมกันพูดคุยนะครับกับผู้บริหารของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือพี่บอยอรรถพลณบางช้างนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายรายการบริษัท True Vision จำกัดนะครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณอนันดา เอเวอริงแฮม Executive Director บริษัท Hero Production จำกัดขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมครับผมไม่ทันเห็น
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับโอ้โห เยี่ยมจริง
สวัสดีครับ
ๆอ่าสวัสดีครับทุกคน
ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับ แหม วันนี้เป็นไงฮะ
เอ่อ ก่อนก่อนอื่นผมขอขออนุญาตอวดนิดหนึ่งนะฮะ
เชิญครับ
ครับ นี่ขนาดสามสามนะฮะขนาดอายุสามสามดูทางนี้ซะก่อน
โอ้โห
นะ
มีป้าย แอลอีดี
ผมผมผมมีแรงปลายฮะมาแรงปลายฮะ
เดี๋ยวนี้แพงไหมฮะเขาทำกันแพง
ช่วงช่วงวัยรุ่นไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมฮะ สมัยยุคก่อนน่าจะเป็นไฟเย็น <laughs> เดี๋ยวนี้นะฮะก็พัฒนาแล้วเป็น แอล อี ดี ปลอดภัยนะครับแน่นอนนะมาเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับจะว่าแล้วเนี่ยนะฮะบริษัท True Vision เนี่ยเป็นบริษัทแรกใช่ไหมครับพี่บอยที่มีการ จ่ายเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวในการที่จะซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์จากต่างประเทศเพื่อที่จะมาทำเป็นเวอร์ชั่นไทย ตอนนั้นเนี่ยนะฮะด้วยความที่มันใหม่มากๆเนี่ยพี่บอยคาดหวังอะไรกับการตัดสินใจในครั้งนั้นบ้างครับช่วยเกริ่นเล่าให้ฟังหน่อย
คือตัว ทรูวิชั่น เองเนี่ยมี
ครับ
รายการต่างประเทศมากมายนะครับรวมทั้งซีรีส์ที่ที่เรา เป็น original ของเขาเองนะครับก็มาฉายอยู่ ทีนี้เรา เราก็มีโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำละครเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่าการทำละครทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีการซื้อบทประพันธ์นะฮะ ตอนนั้น ซี อี โอ ของผมก็คือคุณสุภชัยก็เหมือนกับแกก็บอกผมบอกว่าจริงๆถ้าเราไปดูพวกบทประพันธ์จากเมืองนอกเนี่ย ก็อาจจะทำให้ เราทำงานง่ายขึ้นนะครับว่าเพราะว่ามันมันเหมือนกับมันประสบความสำเร็จมาแล้วหลายๆประเทศอย่างเงี้ยเราน่าจะลองดูไหมนะฮะ
ครับ
ก็เราก็เลยเริ่มไปเจรจาดูนะครับแล้วก็เราก็เริ่มมา สองสาม เรื่องซึ่งผมคิดว่ามันก็ทำให้เราเข้าใจนะครับแต่การที่ เราไปซื้อในสิ่งที่เราที่เราคิดว่ามัน สำเร็จแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันสำเร็จมาเปิดใส่กระป๋องแล้วมันสำเร็จเลยนะครับ
ครับ
คือมันก็จะต้องมาเจอคนที่ทำงานที่ดีด้วยถูกไหมฮะคือมันไม่ใช่ว่าเปิดขึ้นมาแล้วกินได้เลยอ่ะใช่ไหมฮะมันก็ต้องคงต้องมาทำงานต่อเพราะฉะนั้นคำถามกลับกลับมาคือว่า
ฮะใช่ ใช่
มั่นใจเหรอว่ามันจะประสบความสำเร็จอ๋อบทประพันธ์มันดีอยู่แต่ก็ต้องหาทีมงานที่ดีด้วยครับ
อ่าเยี่ยมจริง
อื มค่ะ แล้วแล้วอย่างนี้การเลือกซื้อซีรีส์อะค่ะมันจะต้องมีเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาด้วย อยากให้พี่บอยช่วยเล่าถึงความยากลำบากในการที่ไปซื้อลิขสิทธิ์ในเวอร์ชันต่างๆแล้วมาทำเป็นเวอร์ชันไทยอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
คืออยากจะตอบเอาเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับ
ๆครับ
ค่ะ
ว่าอย่างเรื่อง Kiss Me เนี่ยมันเป็นบทประพันธ์จากจากญี่ปุ่นนะครับ เจ้าของบทประพันธ์คือคนเขียนเนี่ยเป็นคนเขียนก็เรียก comics หรือเป็นการ์ตูนนะครับ
ครับ
ของญี่ปุ่นอายุสามสิบแปดปีเป็นผู้หญิงนะครับ เสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยอุบัติเหตุเพราะว่า เขาย้ายบ้านแล้วเขาไปลื่นแล้วก็ล้มหัวฟาดโต๊ะนะครับแล้วก็ เสียชีวิตนะครับในขณะที่เขาเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ย
ครับ
การ์ตูนเรื่องนี้ยังเขียนไม่จบ นะครับยังเขียนไม่จบเพราะฉะนั้นคนที่มาดูแล เรื่องต่อไป เรื่องที่จะต้องทำต่อไปก็คือสามีเขานะครับ
ครับ
สามีเขาก็พยายามก็มีไปเอาเขาโครงเรื่องที่ภรรยาได้ร่างไว้เนี่ย มาทำให้มันจนจบใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเลยทำให้การซื้อลิขสิทธิ์น่ะมันยากมากสำหรับเรื่องนี้
ครับ
เพราะว่าคนที่เป็นสามีอ่ะเขามีความรู้สึกว่า เราไปซื้อเข้ามา เราห้ามไปทำอะไรที่เขารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่ภรรยาเขาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยได้วางแผนไว้เพราะฉะนั้นมันมีการตรวจสอบอะไรมากมาย
ครับ
แล้วกว่าจะ อนันดาก็รู้ใช่ไหมครับว่ากว่าจะ confirm หรือว่ากว่าจะยืนยันได้ว่าได้ลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาใช้เวลานานมาก
อ่า
นะฮะคนซื้อก็นั่งอยู่เนี่ยแล้วเดินเจรจาแบบ
อ๋อ
แต่
คือ
แต่สรุปว่าได้แล้วใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้สิ
ยังฮะ
แม่ยัง
ได้แล้วครับ
อ่า
ก็ก็คือสรุปคือว่าการซื้อลิขสิทธิ์ ไม่ใช่ง่ายไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม
บางเรื่องง่าย
ครับ
บางเรื่องก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมาย
อืม
แต่บางเรื่องโดยเฉพาะญี่ปุ่นเป็นการซื้อลิขสิทธิ์ที่ยากมากยากมากจริงๆคือ เขายังอยากจะเดินทางสามีเขายังอยากจะเดินทางมาดูกองถ่าย
โอ้
อยากจะรู้ว่าใครแสดง
ครับ
อยากจะรู้ใครเป็นผู้กำกับอยากรู้ว่าใครเขียนบทอยากจะรู้ทุกอย่างอยากจะแล้วมีข้อห้ามใช่ไหมคุณเจี๊ยบข้อห้ามตั้ง
มีไหม
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดข้อใช่ไหมว่า ในในการทำละครชุดนี้ เราห้ามทำอะไรบ้างซึ่งซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือเป็นความยากลำบากซึ่งผมก็คงโยนให้ทีมงานนั่นแหละทำไป
ครับ อ้าวพี่อนันดายกตัวอย่าง
คือถ้าผิดพลาดอะไรก็ฟังฟังผมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
พี่นันดายกตัวอย่างให้ฟังบ้างได้ไหมว่าเขาห้ามอะไรบ้างฮะในการเขียนบทอย่างที่พี่บอยได้ได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้
คือจริงๆเนี่ยทาง ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ค่อนข้าง
ครับ
จะเรียกว่า conservative หน่อยก็ได้
ครับ
ก็จะมีเรื่องของถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่า KISS ME เนี่ยก็จะมี จะจะ kiss แบบไหนหรืออะไรเงี้ยก็ถึงขั้นนั้น้อยู่ในอารมณ์
โอ
ประมาณไหนอะไรเงี้ยคือเอาเป็นว่าถ้ามันเป็นไอ้ตบจูบที่ผมเล่นน่ะอันนั้นห้ามแน่นอน
โอ้
<laughs> อันนั้นไม่รอดชัวร์
อันนั้นซาดิสไป นะครับ
<laughs> ผมก็เลยอดเล่นเรื่องนี้ไป
อันนี้ก็จะใสๆแบบว่าน่ารักน่ารัก
ครับ
กิ๊กอะไรอย่างงี้มากกว่า
กุ๊กกิ๊ก
เนี่ยขอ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 แซวอีกอีกทีได้ป่ะผม
เอาเลยเอาเลยฮะ
อะไรคะ
เพิ่งผม ผมเพิ่งสังเกตเมื่อกี้เนี่ย สงสัย Hello Production อาจจะต้องเอางบให้เขาหน่อยแล้วฮะ ของคนอื่นเขามีไฟหมดเลยดูสิ แล้วทำไมของผมไม่มีเนี่ยเพิ่งทำเมื่อเช้าใช่ไหม รู้ผมรู้สไตล์แฟนคลับผม
ของเขาของเขา go green ไงฮะประหยัดประหยัดนะฮะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปนะครับพี่บอยครับมาถึงคำถามต่อไปนะครับอันนี้เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่าง
ค่ะ
True Vision กับ Halo Production หลังจากที่ได้ผ่านซีรีส์ในลักษณะนี้มาแล้วสองเรื่องนั่นก็คือ Autumn in My Heart นะครับรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์แล้วก็เมื่อ Full House
เฮาส์เมื่อปีที่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วนะครับรุ่นนักรักเต็มบ้านจนถึงซีรีส์เรื่องนี้นะฮะรักล้นใจนายแกล้งจุ๊บหรือว่า
ค่ะ
Kiss Me เนี่ยพี่บอยคาดหวังผลตอบรับยังไงบ้างครับ
คาดหวังมากเลยครับ
โอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิพี่
ก็
ฮะ
คือ คืออย่างนี้นะครับคือการตัดสินใจซื้อ ลิขสิทธิ์เรื่องนี้มา
ครับ
แล้วก็ได้ทีมงานอย่างนี้ เราเราทำงานกันมาเนี่ยเราก็ทำกันบ้านมาด้วยนะครับก็ แฟนๆเขาก็อยากได้เรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นถามว่าเราคาดหวังเราเชื่อมั่นไหม เราคงตอบได้เต็มๆแหละเราเชื่อมั่นนะครับว่า ว่า ละคร ละครเรื่องนี้มันจะต้องดีนะครับ ก็ คือจริงๆก็ดีหมดนะครับก็
ครับ
เรื่อง
ดาราหรืออะไรเนี่ย
เรื่องหลังไมค์คุยกันหลังไมค์ก็ได้
ดีสิผมเชื่อผมเชื่อผมก็เชื่อ
ก็ ก็น่าจะดีนะครับคือ ก็คงดีนะครับโดยโดยโดยทีมงานแล้วโดยคนที่เคยทำงานด้วยกันโดยฝีมือโดยวิธีการคิด
อ่า ครับ
เราก็เชื่อแหละครับก็ต้องดี
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่าด้วยเคมีของนักแสดงด้วยนะอ่าพี่อนันดาพูดอะไรหน่อยครับ
ใช่ ค่ะค่ะ
อยากอยากให้ พูดอะไรดีฮะตอนนี้พี่บอยทำให้ผมหลอนหมดแล้วเนี่ย
หมายความว่าแบบ คาดหวังอะไรไว้บ้าง
ก็ จริงๆขอขอบคุณแฟนแฟนๆทุกคนก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ย Full House ก็ไม่มีวันที่จะ ประสบความสำเร็จขนาดนี้ แต่ยังไงอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือเราก็ต้องเอาความสำเร็จนั้นนะเก็บไว้ แล้วทุกครั้งเรามาทำงานเนี่ยเราก็เริ่มต้นใหม่คือสิ่งที่ผมคาดหวังและอยากให้ได้มากที่สุดก็คืออยากให้แฟนคลับทุกคนมีความสุขกับการดูละครเรื่องนี้
นี
กับ่การดูซีรีส์ Kiss Me เรื่องนี้นะ
ครับอ่า
ค่ะอ่ะแล้วในอนาคตเนี่ยจะได้เห็นทาง ทรูวิชั่น และ Hero Production เนี่ยมีแผนการร่วมมือกันยังไงบ้างคะ
ครับก็มี เป็นร้อยเรื่องนะฮะ
โอ้โห
นี่
ย
อ่ะ
เอาก็มีมีอีกหลายเรื่องก็อย่างอย่างพี่บอยเองก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของซีรีส์ดังๆมาหลายเรื่องไม่ว่าจะ
ค่ะ
ครับ
เป็น อ่า My Girl Secret Garden ไอ้
อืม
Kiss Me เองเนี่ย อะไรจ๊ะ
ฮือฮาฮือฮา นี่แสดงว่าหลายๆคนเขาติดตามกันอยู่นะ
คือ ก็จะมีติ่งของพวก
ของซีรีส์เหล่า
ละคร
Princess Hour
นี้อยู่แล้ว
ซีรีส์
Princess Hour
Princess Hour ซึ่งผม
อ๋อ
ก็คืออีกสามเรื่องที่อยู่ใน
ก็ ใช่
เขาเรียกว่าอยู่ในสายสายพานการผลิต
ครับ
นะครับก็ ก็คง เราคงร่วมงานกันอีกสักสามเรื่อง
โอ้เยี่ยมเลย
เยอะ
ครับ โทษ
เปล่าครับก็คือก็คือในสามสามเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องดังๆทั้งนั้นแล้วก็ได้ซื้อมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม ครับ
ก็เลยมาพูดตรงนี้ได้
ครับ
นะครับ
จะมีมีเฉลยนิดหนึ่งพี่ว่า
เพราะว่า
เรื่องต่อไปเรื่องต่อไป
เป็นยังไงฮะ
คือคือเรามีเรามี Kiss Me เรามีภาคสองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
ซึ่งซึ่งอันนั้นก็ได้ดูต่อปีหน้าด้วยปีนี้ก็มีมียี่สิบตอนได้ดูปีหน้าก็มียี่สิบตอนแต่โปรเจกต์ต่อไปตอนนี้ที่
อ๋อเหรอฮะ
นะพี่พี่เจี๊ยบวัฒนากำลังกำลังปั้นให้เราอยู่นี่ก็คือ Princess R
อืม ครับ อ๋อ
อืม
ครับผม เยี่ยมเลย
บทบทอยู่ไหนพี่เจี๊ยบ
ตอบรับดีมาก
กำลังปั่นอยู่นะอ่ะผมขอเสริมนิดนึง
ค่ะ
เอ่อนอกเหนือจากซีรีส์ในลักษณะของการที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเนี่ยมีโครงการจะทำซีรีส์ original ไหมครับ อยากให้ช่วยพูดถึงสักนิดนึง
ครับคือคือจริงๆแล้ว คือเริ่มต้นจากซีรีส์ที่ ที่บอยไปซื้อลิขสิทธิ์มาใช่ไหมแต่ว่าเราก็ได้คุยกันหลายหลายครั้งเหมือนกันว่าทาง
ครับ
True เองก็อยากจะมี Original Series ของเขาเอง
อืม
อ่าจุดเริ่มต้นอันนี้ก็จะ นับว่าเป็น เอ เอฟ ก็ได้ อันนี้ก็นับว่าเป็น
อืม
ครับ
ซีรีส์ที่เป็น original เป็น musical ไม่เคยมีใน True ได้ทำมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็หลังจากนี้ก็มีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันที่ได้ได้สร้างโครงสร้างขึ้นมาและกำลังปั้นอยู่เหมือนกัน
อืม
ซึ่ง ผมว่ามันสำคัญที่ คอนเทนต์ที่เราสร้างเนี่ยมันหลากหลายครับ
ครับ
มันไม่ควรจะไป fix ตายตัวกับแค่คอนเซ็ปต์เดียว
อืม
ค่ะ
อ่า
โอ้โห นี่พูดถึงก็มีหลายโปรเจกต์เลยนะคะ เยอะแยะเลยอ่ะแค่พูดเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพวันนี้เนี่ยเรามี
แน่นอน นะฮะ ครับผม
วี ที อาร์ ให้ทุกท่านได้ชมกันด้วย
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเอานิวเนี่ยมันก็มีมาไม่ใช่จากแค่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับมาจากรอบโลกเลยทีเดียวนะฮะไมค์กับออมเนี่ยกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์นี้นะครับแล้วก็
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา ค่ะ
ผมรู้แค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะไปทำความรู้จักหรือว่าอยากจะไปรู้ใน
อ่า
detail มากกว่านี้เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะผมว่าไปคุยกับผู้กำกับความฟินครั้งนี้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
เอาละครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่นายสรัสวดีวงศ์สมเพชรขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับอ๋อพี่นายอยู่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นายครับ
สวัสดีค่ะพี่นาย
พี่นายครับการกลับมาร่วมมือกันนะครับในการทำซีรีส์ให้แฟนๆเนี่ยได้จิกหมอนกันเนี่ยนี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ
จากครั้งแรกคือ Full House ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ามันแตกต่างกันยังไงกับครั้งแรกที่ครั้งที่สองเนี่ย
ครั้งครั้งครั้งแรกจุ๊บน้อยกว่า
อ๋อเหรอ อ่า คือมีแฟนๆเรียกร้องใช่ไหมฮะ มีแฟนๆเรียกร้องยังไงฮะ
อันอันนี้เป็นเป็นไปตามตามโครงเรื่องค่ะทุกอย่างเป็นไปตามโครงเรื่องไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรุงแต่งเลยเนาะอนันดาเนาะ
ครับ อ๋อ
ไอไอ
อ่า
จุ๊บเพิ่มเพิ่มที่เราเพิ่มเข้าไปไม่ไม่ตามเรื่องไปเลย
จริงว่าแต่มีแต่มี
ค่ะ
มีมากกว่านี้
ถ้าถ้าถ้าเกิดใน origin original มีสามของเรามีมากกว่านั้นค่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่ค่ะไม่ตามตามโครงเรื่องตามตามแนวทางของเรื่องที่ไปค่ะ
ครับผมแหมแล้วแล้วแล้วจะมีอยู่ทุกตอนไหมฮะเรียกได้ว่าจุ๊บกันทุกตอนเลยไหม
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
อ๋อไม่ขนาดนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องคอยดูนะฮะไม่รู้ว่าจะจุ๊บกันตอนไหนบ้าง
ไม่ใช่
ค่ะแล้วคอยติดตามอะค่ะอ่าอยากให้พี่นายฝากแฟนๆถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
นะฮะ
ค่ะจริงๆจริงทีแรกก็จะไม่ไม่ได้กดดันอะไรเลยค่ะแต่พอฟังพี่บอยเมื่อกี้กดดันมากค่ะ
อ่า
จริงๆอยากจะฝากค่ะว่าว่าเออเนื่องจากเรื่องนี้มันมีมาแล้วหลายเวอร์ชันหลายหลายหลายประเทศแล้วก็เรื่องของเราเนี่ยเราทางเราทางพี่เจี๊ยบทางคุณอนันดาทางพี่เจี๊ยบบอสพยายามจะทำให้เป็นเวอร์ชั่นของไทยทุกอย่างเป็นแนวทางของไทยทั้งโครงเรื่องและทุกอย่างเพราะฉะนั้น
ครับ
อาจจะไม่ได้เราเราอาจจะเป็นโครงเขาแต่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นเนื้อเรื่องตามเขาทั้งหมดนะคะเพราะนั้นก็ฝากว่าตอนตอนติดตามชมก็ก็ก็เผื่อใจและเปิดใจให้พวกเรานิดนึงค่ะพวกเราทีมงานนักแสดงทำงานเต็มที่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
อ่า ก็ให้พี่บอยกับพี่อนันดาฝากถึง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บหน่อยค่ะ
เราเราเราจะไม่ถามพี่นายเลยว่าจุ๊บแรกนี่คือเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
พี่พี่เป็นแม่ชี
ไม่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 
พี่เป็นมังสวิรัติ
เพราะว่าอันนี้มันอันนี้มันน่าสงสัยกว่า
ถ้าถาม ผมว่า อยากรู้ใช่ไหมฮะ อยากรู้ก็จะถามนะ
อยากรู้ไหมคะ
แต่ว่าผมจะขอถามว่าจุ๊บล่าสุดดีกว่าพี่ เมื่อไหร่พี่
จริงๆจริงๆบวชบวชค่ะตอนนี้บวชอยู่เป็นเป็นมังสวิรัติค่ะเป็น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 สายพุทธค่ะ
เอา เอาจุ๊บนี่ในวัดเลย
ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ก็คือตอนนี้เขาเขาถือศีลอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอ๋อโอเคก็โดนตัวกันไม่ได้สีอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็พยายามให้ให้รอดตัวไปจากอันนี้ไปก่อน
<laughs> โอเค
อ่า
เอาละฮะ
ค่ะ
ครับผมเอาละแล้วก็ต้องพักกันสักครู่นะฮะ